ยินดีครับ
เป็นแค่เราเหมือนเคมีเราก็ได้กับเบลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าด้วยความที่ผมแบบผมเป็นคนอยู่กับ อยู่กับผู้หญิงเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีความเป็น อยู่กับคนที่โตกว่าได้เลยมันก็เลยดูสนิทกันเร็วไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามีกำแพงทางอายุอะไรก็คุยกันได้สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องครับ ครับ ครับครับ แต่ดีมาก ดีใจดีใจ เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ตอนถ่ายทำเราสนุกมากแล้วผมกับพี่เบลก็แบบสนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยพอก็ก็อาจจะเป็นที่ที่เราแบบคุยเล่นกันจริงๆเราอยู่ในกองเราเราแบบว่าคลิก
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ความรู้สึกระหว่าง ไบร์ทวชิรวิชญ์กับเบลล่าราณีนะคะ ก็จะมาดูวิเคราะห์แล้วกันว่าความเป็นไปได้ของทั้งคู่ที่จะชอบกันเนี่ยมีถ้าตามโหราศาสตร์เนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้มากเลย เนื่องจากว่าดาวศุกร์ของทั้งคู่เนี่ยอยู่ในราศีกุมเรือนเดียวกันนะเรือนเดียวกันแถม องศาก็ เกือบจะทับกันสนิท เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างมีความรักที่แบบ ทันสมัยแล้วก็ให้เวลาซึ่งกันและกันหรือ เอ่อมีความแบบเข้าอกเข้าใจเป็นลักษณะความรักแบบสไตล์เดียวกัน เพราะดาวศุกร์อยู่ในราศีเดียวกัน ทับกันเกือบสนิทด้วยนะคะ แล้วก็ดาวอังคารกับดาวจันทร์ทับกันสนิทเหมือนกัน <laughs> ดาวอังคาร ดาวจันทร์ของน้องไบร์ทนะคะ ทับกับดาวอังคารของคุณเบลล่า ก็มันทำให้เหมือนแบบมันมีเคมีอ่ะมันมีความความอ่อนหวานความนุ่มนวล ของคุณไบร์ทเนี่ย แล้วก็คุณไบร์ทเป็นอารมณ์แบบอยากเรียนรู้นะ เป็นผู้ใหญ่ทำให้ มันไปทัช ความรู้สึกของคุณเบลล่านะคะ คุณเบลล่าก็ชอบอะไรที่อยากจะเรียนรู้เปิดโลกกว้าง คุณไบร์ทก็มีลักษณะแบบนี้พอดีเนี่ยมันมันมีเคมีกิ๊กกิ๊กกักกักกันนะคะอ่าดาวอาทิตย์อยู่ในเรือน ราศี เดียวกันอีกเออทับกันสนิทอีกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะใช้ได้เลยตกในแง่ที่ว่าทัศนคติตัวตน character ของทั้งคู่ก็เป็น character ที่ ทั้งคู่ค่อนข้างพอใจซึ่งกันและกันนะดาวจันทร์ของคุณเบลล่าทับไคลอนของ คุณไบร์ท ถือว่าดีมากนะคะเพราะว่าดาวจันทร์ทับไคลอนก็หมายถึงความนุ่มนวลความนุ่มลึกนะของคุณเบลล่าเนี่ยมันไปเยียวยามีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงมีความเป็นผู้หญิงมีความอ่อนอ้อนมีความน่ารักมีความแบบ มีเสน่ห์แบบผู้หญิงแบบลึกลับอะไรเงี้ยไปเติมเต็มไปเติมเต็มแบบบาดแผลหรือไปเติมเต็ม ส่วนที่ขาดหายของคุณคุณไบร์ทนะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องดูต้องดูกันต่อไปสักพักเนื่องจากว่านะเนื่องจากว่า คือความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นในลักษณะคุยกันไปเรื่อยๆยังไม่ได้เปิดตัวนะคะหรือ ถ้าจะชัดเจนเนี่ยอาจจะต้องรอประมาณ ต้นปีหน้าเนื่องจากจะมี New Moon Full Moon ที่มันมา precise กับดาวศุกร์ของทั้งคู่ ช่วงแต่ในความสัมพันธ์ถ้าเขายังไปมาหาสู่หรือยังพูดคุยกันอยู่เนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างดี คู่นี้ต้องใช้เวลานะคะคู่นี้ต้องใช้เวลายังไม่ใช่แบบช่วงเวลาที่จะเปิดตัว หรืออะไรง่ายๆยังยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเปิดตัวแต่ถ้าจะเปิดตัว หรือมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากกว่านี้น่าจะต้องรออีก รออีกประมาณสักหนึ่งปีอะค่ะอืมน่าจะเป็นต้นปีหน้ามากกว่าถ้าจะได้ยินข่าวหรือได้ยินข่าวดีในความก้าวหน้าของความสัมพันธ์นะคะแต่เคมีของทั้งคู่ค่อนข้างดีมากๆเป็นเคมีเป็นความรู้สึกที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกันแต่ยังต้องใช้เวลาเพราะว่ามันยังไม่ดาวดาวรอบนอกดาวที่มันเป็น big event ใหญ่ๆยังไม่ได้แบบไป spark ว่าจะต้องเลือกต้อง final กันตอนนี้ แต่ทั้งคู่มีความรู้สึกดีต่อกันแล้วก็เคมีเข้ากันอย่างดีค่ะก็สำหรับ เอฟ ซี ที่จิ้นรวมถึงแม่หมอเองก็จิ้นนะคะคู่นี้มองแล้วก็น่ารักดูเข้ากันโง่เฮงก็ไปในทางทิศทางเดียวกันก็มาลุ้นกันนะคะว่าเขาอาจจะแบบสานสัมพันธ์หรือมีคนเข้ามาเพิ่มเติมยังไงไปรอลุ้นกันนะ